ตอนนี้มาฮอดบ้านนาจานนะ มีตลาดน้อยข้างทาง
แขวงคำม่วนลูกเอ้ยเมืองมหาชัย
แขวงคำม่วน เคยมาได้ละมา 3-4 มื้อก่อน ของอะบ่หลายมื้อน่ะ
หักก็ได้ได้ลูก
มาเบิ่งกระปู
กบแม่ของ
เบิ่งดู กระปู
หอยนี่มีโต10,000
บ่
ปูไข่มดเด้อ
เอาเลือกเบิ่งดูกระปูเจ้า เอาแบบใด โอ้มามีของหลาย มีไข่มดพร้อม
ปานเลยตัวนี้กระโดด
มามื้อนั้นคนบ่หลายเด้มามื้อนั้นตลาด
บางมื้อก็หลายบางมื้อก็บ่หลาย
บ่
ก็จะปลูกมันแน่
โอ้ เลือกเอาเลย เอาตัวไหน เดี๋ยวให้น้องนุ่นเลือกกระปูก่อน ได้แล้วปะ เลือกเบิ่งเลยร้านใดโอ้เบิ่งมีเห็ดพร้อมนี่ เห็ดหยังเพิ่นห้องนี่
เห็ดบด
เห็ดบดนะ นี่กับบ้านนาจารกับก้อนฮอตบ้านกะวะ ไปอีกหน่อยนึงก็เป็นบ้านกะวะนะ ไปเส้น ทางไปป้าหนามไปไส้บัวทอง โอ้เบิ่งเดี๋ยวเอาไปให้น้องมุกเฮ็ดให้กิน นะไปฝากเด็กน้อยป้าหนาม คือก่อนมากับบ่าวนายนะแต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้มานำนะครับ อันมันเป็นยังไงนะแม่เมื่อกี้นี่ สาวรอบสองแนวใดนะ
รอบสองแล้วบ่แขวบ่มี
เป็นสาวรอบสองบ่แควบ่มีเนี่ย
อ๋อรอบหนึ่งอะ
รอบหนึ่งล้นเบิดแล้ว
รอบหนึ่งเต็มรอบสองบ่เต็ม
รอบสองเดี๋ยวมันกระป่งเนาะ
ส่งไม่เลย
เราขอเคลมันไผมีอันนั้นแหละเราขอเคลปลอมมาใส่เราบ่มี
หมดแล้วลูกเอ้ย
โอ้เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้วมันไปรุ่มหลาน
แควสาวแควสาวเบิดล้นเบิดแล้ว
มือสาวมาแล้วนั่นแค่รอบชองแล้วบ่เนี่ย
มีเคลปลอมแล้วมาให้เราใส่นี่เด้อ
กินข้าวโอเคเดี๋ยว
เราเนี่ย
เอากินข้าวได้แบบใดบัดนี้แม่
เอาไปย่ำธรรมดานี่แหละ
บ่
เรากินนางบ่ได้นะ
โอ้กินเนื้ออย่างนี้บ่ได้เลยเนาะ
เนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนๆกิน
เนื้ออ่อนนั่นแหละลูกผัวแพงลูกเอ้ย
กินอาหารอ่อนๆเนาะ
เออตัวแข็งเพิ่นมาให้กิน
อันอ่อนๆก็ยังได้ใช้เหงือกบดเอาเนาะ
เออ
บดบดบด
เดี๋ยวจะได้แค้วนี่หาลูกหาให้แค้วให้แน่เลย
เราให้หาแก้วเด้อไผมีแก้วก็เอามาฝากเราในเด้อ อยู่บ้านนาตลาดนาจานเนาะ
ขอมาเลยเด้อตา มีนะ
เออโอ้ย
แล้ว ใช่
ใช่หัวเงินเนาะ
ใส่แล้วก็ยิ้มแล้วก็สิงามแล้วบัดนี้
บ่มีเงินให้
เป็นยังไปโซ่แม่
บ่มีเงินให้รวยมาให้ก็ได้ เอาละ
บ่เป็นหยังเนาะเขาเจ้าเอามาให้เนาะบ่ได้เอามาขาย
ทุกรวยแบงเอาเล่นก็เลยเป็นง่ายนะหมู่กระทุกหมู่กินชิ้นก็ชอนหมู่มีเขียวยำชาติกี้บ้าเวียนยังบ่จัก
เอาก็อมเอาเลยเนาะเอารสชาติมัน
โอ้ ยมัน
บ่ย่ำก็ได้
บ่ชมอมดอกรวยคืนธรรมดานี่
เจ้าได้เลย
กิน
เบิ้ล
โอเคไปก็ได้แม่
เอออยู่ดีแม่ง
กระเจ้าท่าโดย
มีใจ
ข้างบอก ไม่เป็นไรเรามาให้เราเนี่ย
จักแหละจักไม่ไฟทิพย์เป็นคนเอามาให้แหละ เอาจักเล่มแม่แค่ว
ฮะ
เอาจักเล่ม
เอาลายแล้วลูกเบื้องห้าเบื้องหกคนเลย
ละ เอาฝากแจกห้าหกเล่มเนาะ
โชว์อะไรแม่เรียนทุ่งอะไรเนี่ยโชว์อะไรแม่ทุ่งเนี่ย
เออ เดี๋ยวเราเดินทางต่อก่อนบัดนี้กระเจ้าติดท่าแล้ว ตอนนี้มา ซื้อเสื้อผ้าไปฝากนางเอกอยู่บ้านกะวะนะเพื่อบ่แม่น <laughs> อยู่ป่าหนาม มาซื้ออยู่บ้านกะวะ ที่เอา สาวนุ่นมานำก็เพราะเรื่องนี้แหละทำให้เพิ่นเลือกเสื้อ
ต้องมีค่าด้วยเหรอ
แม่น เพราะว่า ซื้อของให้ผู้หญิงบ่เป็นนะเลยต้องเอาสาวนุ่นมานำ
เอาแบบนี้ให้น้องไหม
แบบใด
แบบนี้ไหม
แล้วแต่เลยได้เบิด
น้องใส่ได้อยู่เนาะ น้องจะใส่ไหมอะ
โอ้ยใส่ได้น้องบ่ได้ อ้วนเนาะ
ไม่ได้อ้วนใช่ไหม
ใส่หันมาเบิ่งดู
สวยไหม น่ารักตะมุตะมิใส่หวานหวาน
เออ
หรือว่าจะเอาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
แบบเซ็กซี่เซ็กซี่เปล่า <laughs> จักแล้ว
น้องจะใส่ไหมล่ะ กลัวแม่ไม่ให้ใส่ไงน้องจะดูเรียบร้อยนิดๆ เอาแบบนี้
มีทั้งของผู้ชายผู้หญิงนะอยู่นี่
เดี๋ยวขอไปก่อน เลือกเอง
ร้านเราบ่ได้เปิดแบบ เปิดให้เห็นนะแต่ว่า ลูกค้าหลายหลายบ่จำเป็นต้องเปิดอัน ออกเบิดเลย ลูกค้าเพิ่นมาไกลนี่ผู้
เบอร์ L มันมีแต่ XL แต่มันใหญ่ไปแล้ว
สองผู้บ่าวมาแต่ บุรพามาไกลขนาด
น้องจะใส่ไหมเนาะถ้าไม่ใส่นี่ถ้าไม่ใส่นี่คือเสียใจนี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไอเห็นในเฟซอยู่
แต่ว่าไม่สีนี้ติ บุซื้อสี
ใส่ใส่ประมาณนี้แหละ
โอเคถ้ามาใส่สีสั้นนะ
บ้านกะวะเด้อเพิ่นขายดีขนาด
ถุงเท่าไหร่
ออนไลน์เพิ่นก็ส่งเด้อ แม่นบ่ นี่ออนไลน์เพิ่นก็ส่ง
7,000
นี่ครับ
29,000
ของผู้หญิงผู้ชาย
ลอง
มีหมด แล้วก็พวกเสื้อแขนยาวแบบวัยรุ่นอยู่ ลาวเพิ่นใส่กันหลายนะเสื้อแขนยาว
แสน แม่นบ่ อุ๊ยกระดุมไรจะไปเห็นมาจะถ่ายคลิป
ขอบใจได้
เลย
ว่าเรื่องกระดุมแล้วเบิ่งกระดุมตัวเองก็ อยากขายเครื่องมันมือแล้วลืมเบิ่ง
เอาแล้วถ้าเกิดเขาสั่งออนไลน์นี่สั่งทางไหนเฟซบ่
อาจจะเป็น
สั่งทางเฟซ
เฟซ เฟซหยังเพื่อเขา
เฟซนี่เลยค่ะ
มาเบิ่งที่ใด
ราคาเครื่องถึกถึกนะคะ
แม่ราคาถูก
ยมราชอันบุรพาไซบัวทองสีบางไผ่
เขามาพี่
คูณคำอันสรุปแล้วแข่งขมวนคือมีปลายทางเนาะทุกคน
โอ้นึกว่าเขามาเอง
บ่
ปลายทางแพงบ่
บ่ได้แพงเบิ่งเพจ
ของบ่แพงเลยเสื้อผ้าสวยๆงาม
ราคาถูกๆเนาะเสื้อแฟชั่น69,000อีก69,000กีบเครื่องผู้หญิงนี่เด้อเฟซเฮาเนาะ นี่
ๆเอาเบิ่งไกล
นี่ค่ะ เห็นบ่
ในเฟซ
ๆเอ้ยใหญ่บะ
เอ้ยใหญ่บ่สนไผ
เอ้ยใหญ่บ่ทนไผ
เห็นบ่
เอามาอีก
ตัวนี้บ่
ทั้งสองเลย
นี่นะ
โอเค อ่ะ
เสร็จมาเลย
ถ้าเป็นกางเกงขายาวเท่าไหร่
ส่งกับราคาถูกๆ139,000ทุกตัว
ก็ถือว่าโอเคเลย
ราคาถูก
ก็ราคาเดียวกันกับที่ใส่
139,000
ที่ใส่อยู่ก็ราคาเดียวกัน
แบบนี้ประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราไปก่อนใครอยาก
ใจเด้อ
โดยใครสนใจก็ ลองแอดเฟซมาเด้อ แม่ค้าสวยเซ็กซี่
มาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวที พาลูกค้ามาอีก
โดยขอบใจ
เดี๋ยวเสียวไม้บ่ซ้ำหน้าเลยมัน
จ้า
มาซื้อ
ไม่ถึงเมียน้อยใช่ไหม
โอเคเนาะตอนนี้นะ มาจากกะวะนะครับกลับมาฮอต ทีแล้ว มาฮอต ป้าน้ำแล้ว สบายดีมาหาน้องมุก ไอวี่ ไอวี่น้อย น้อง น้องแต่งตัวอยู่
ชน วิ่ง
เดี๋ยวมันกี่ดื้อ นี่ครับอาหารนี่ก็มีเฝอมีข้าวเปียกมีต่ำกินนะอยู่นี่ โอ้ตอนนี้ฮ้อนขนาดเลย แต่ว่ามีน้ำอ้อยหวานๆสดชื่นน้ำ มาเธอกอดไฟดับเนาะ นี่มาแล้วคน ยัน นี่ซื้อสวยๆมาฝากน้องมุกนี่ <laughs> ซื้ออยู่กะวะ จักมักอยู่บอกบูฮู
บ่มักส่งคืนได้เด้อ มัก
มักเปลี่ยนได้
นี่ต้องขอบใจเลยเลยซื้อให้ไอ้เกาไปซื้อ
เฮ้ย ไอ้ฝากเงินมาซื้อดอก
อันได้
นี่
ใจเด้อ
โดย เออ <laughs> อ้ายเคยเห็นเราอยู่ไสนะ
เคยเห็นอยู่ไส
2-3 มื้อก่อนนี่บ่
เอ๊ะแสงมันตอบว่ะ
แม่นบ่เคยเห็นเจ้า อยู่ไสน้อสาวอันนี้
เอากาแฟให้เอ้ยหน่อยได้
เจ้าซื้อเคฟอยู่บ่ บ่แม่นแต่คนละคนซะ
อ้าวเข้าใจผิดแล้วล่าสุด
จักเคยเห็นเราแต่ว่าบ่ฮู้เห็นอยู่ไส เบิ่งมา เสือฝากน้องมุกแล้วเดี๋ยวเราเบิ่งเราเฮ็ดน้ำอ้อยบัดนี้
เป็นยังแล้วค่ะแล้วค่ะเป็นยัง เก่า เอาวีไปตอกมันเป็นยัง
สุดยอดเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้จ้อยเลยอันนี้ เบิ่งรีดน้ำออกจน บ่มีฮอดน้ำติด
เขาคือซีรีส์เจ้าแบบนั้นแหละ
โอ้ <laughs> อ้อยนี่อันนึงนี่สามารถเฮ็ดได้จอกนึง โอ้เกือบ2จอกพุ่นแหละ
เสียงมันตอบ เราต้องถ่าย
ซื้อไปกินใส่นี่
กินมาเถอะ
กินอยู่เฮือน น้องหยังเนี่ยชื่อหยัง ชื่อหยังนะ
ชื่อวิ
วิ
ไอ้คนรอสัมภาษณ์
น้องวิ
ซื้อน้ำให้น้องกินบ่
มีเงินอยู่บ่
เดี๋ยวไว้ใจให้
เออจะย้ายใจให้ เดี๋ยวเอ้ยใจให้ไอ้ใจให้ เงินที่ไอ้ฝากนะมาด้วย เดี๋ยว
เอากาแฟเลย แซ่บบ่ ไอ้ก้าวถามน้องดู
แซ่บบ่
หวานบ่
แซ่บไปนอกจังมาซื้อ น้องอยู่ป้าหนามนี่บ่
บ่อยู่บ้านแตง
โอ้
อยู่บ้านไหนนะบ้านแตง
คือเคยเห็นเราอยู่ใส่บัวทองนี่แหละจักแม่นหรือบ่แม่นคือไหม
ใช่อันนี้
เฮ้ยแม่นใส่บัวใส่บัวทอง แต่จักแม่นบ่แม่น โอเคเดินทางปลอดภัยเด้อ เดินทางนี้สตาร์ทรถไถนะ <laughs> รถไถก็ไถ น้องข้ามบ้านมาซื้อเลยนะ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ คิดเบิ่งเอา นี่มีของมาฝากอีกอันหนึงนี่ จักสิซื้อหยังมาฝากซื้อบ่เป็นเนาะ
ว่าจะจังโต50,000แพงมาใจเก่าจักเลยว่า
อันนี้
ย่าเลยลูกทุย่าไว้ทุย่าแน่
ปูแดง
ทุย่าไว้ โดยขอบใจเด้ ขอบใจทุย่าก่อน
สุญญาแล้วสุญญาก่อนแล้ว
ทุย่าก่อน เออ ถูกงามๆละวะลูก แหม
น้องไอวี่น่ารัก ร้าน ตำร้านเผอร้านข้าวเปียกหน้าตลาด หลวงอยู่ป้าหนามนะครับ มาอุดหนุนได้ด้วยน้ำอ้อยกับหวานสดชื่นมีแฮงขนาดเลยร้านนี้